สวัสดีครับ ผมชื่อบอย พอเถอะ ผมไม่ชอบเลย เวลาที่ญาติพี่น้องมารวมตัวกัน พี่ ป้า น้าอา คนข้างบ้าน ต่างก็มารวมตัวกันที่บ้านของผม ทำไมน่ะเหรอ เพราะว่าวันนี้เป็นงานวันเกิดครบรอบ สิบหก ปีของผม ผมเริ่มจะเป็นวัยรุ่นแล้ว พวกผู้ใหญ่ก็ชอบเรียกว่าอะไรนะ อ่า วัยต่อต้าน แต่ก็นะ ผมก็เป็นของผมแบบนี้อยู่แล้ว ผมเกลียดงานวันเกิดที่สุด เพราะว่ามันก็เหมือนเหมือนเดิมมาทุกๆปี ไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนแปลง จะมีก็แค่ของขวัญบางชิ้นที่ทำให้ผมประหลาดใจได้เท่านั้นเอง แต่ก็นะ มันก็ไม่มีมานานแล้วล่ะ งานกำลังจะเริ่มขึ้น ทุกๆคนเริ่มจัดงาน ต่างคน ต่างก็ไปทำหน้าที่ของตนเอง แม่ของผมก็เข้าไปในครัว เพื่อเตรียมอาหาร เพื่อไว้รองรับแขกที่เข้ามาโดยที่มีรอยยิ้มที่เสแสร้งบนใบหน้า บางคนเขาไม่ได้มาร่วมยินดีจริงๆหรอก ก็แค่แขกดอยเท่านั้นเอง พ่อของผมก็เริ่มดื่มอย่างหนัก จะว่าไปแล้วพ่อผมก็ดื่มหนักมาตลอดอยู่แล้วนี่นะ เขาเริ่มเมา หัวเราะเสียงดัง เดินไปป้วนเปี้ยนกับคนนู้นที คนนี้ที และก็ตบหลังแขกที่มาร่วมงานฉาดใหญ่ ตามด้วยเสียงหัวเราะที่ดังลั่นไปทั่วบ้าน ย่าของผมก็มาให้พรผม ซึ่งมันก็เหมือนเหมือนเดิมทุกๆปี ผมไม่ได้อะไรอย่างที่แกอวยพรให้เลยสักครั้ง ลุงของผมก็ชอบมาถามบ่อยๆ ว่าผมมีแฟนแล้วหรือยัง ถ้ายังทำไมถึงไม่มีล่ะ แกยิ่งดื่ม แกก็จะถามคำถามเดิมๆนี่แหละ ถามซ้ำไปซ้ำมา ส่วนน้าของผมก็เล่าเรื่องนู่นนี่นั่น ที่มันเกี่ยวกับลูกชายตัวเอง ผมก็ไม่รู้เลย ว่าทำไมพวกผู้ใหญ่ ถึงชอบเอาลูกตัวเอง มาเปรียบเทียบกับลูกคนอื่น มันทำให้ตัวเองดูสูงขึ้นเหรอ มันทำให้ตัวเองดูมีค่าขึ้นน่ะเหรอ โถ ความจริงน่ะ เจ้านั่นน่ะ การเรียนมันก็งั้นๆ เกรดมันก็พอๆกับผมนี่แหละ แถมยังแอบไปมั่วสุมดูดบุหรี่กันอยู่บ่อยๆ บรรดาลูกๆของพี่ป้าน้าอาทั้งหลาย ไอ้พวกเด็กนรกพวกนี้ มันก็วิ่งไปทั่วบ้านอย่างกับแมลงสาบ กระโดดกระทืบพื้นปังปังปัง กระโดดมาจากบันไดขั้นสูงๆ ปีนเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างที่พวกมันจะปีนได้ อะไรที่เป็นสวิตช์หรือเป็นวาล์วกลมๆ พวกนี้ก็จะไปหมุนเปิดปิดมันซะทุกอัน คนหนึ่งทำอะไรเป็นที่สนใจ ไอ้คนที่เหลือมันก็จะไปทำตาม แหม่ดูไปดูมา มันอย่างกับหนูแฮมสเตอร์ที่วิ่งอยู่ในวงล้อ แต่ผมก็ไม่แปลกใจอะไรหรอก ก็พวกนานาอาอา เล่นเลี้ยงลูกตามใจซะขนาดนี้ ถ้าพวกเด็กนรกนี่มันเรียบร้อยนี่สิ มันถึงจะน่าแปลกใจ เวลาผ่านไป พวกเด็กนรกก็ค่อยๆหมดฤทธิ์ บนโต๊ะอาหารก็เต็มไปด้วยเศษอาหาร ขนมขบเคี้ยว ขวดเหล้าขวดเบียร์ ขวดเหล้าขาว สี่สิบ ดีกรี ตอนนี้ทุกคนก็มารวมตัวกันอยู่ที่ห้องนั่งเล่น มือก็ถือแก้วไป ปากก็เล่าเรื่องนู่นนี่นั่น เรื่องที่ตัวเองอยากจะเล่า และก็เล่าสลับสลับกันไป ผมก็ได้แต่ทำท่าฟังไปงั้นๆแหละ ความจริงมันก็เรื่องเดิมๆที่เคยฟังมาทั้งนั้น ไม่เห็นมีเรื่องอะไรใหม่ๆเลย แต่ถึงกระนั้น พวกเขาก็ยังคงหัวเราะกับไอ้เรื่องเดิมๆนี่แหละ ผมหาจังหวะหนีออกมาจากห้องนั้น เพราะว่าตอนนี้มีเรื่องราวรกสมองผมไปหมด ผมรู้ว่าในเสื้อกันหนาวของอาผมมีบุหรี่อยู่แน่ๆ ผมจึงเดินไปเช็คดู แน่นอน สิงอมควันอย่างคุณอาน่ะนะ คงไม่พลาดเรื่องแบบนี้หรอก ผมหยิบมันออกมาหนึ่งมวน พร้อมกับไฟแช็ก ผมได้ยินพวกผู้ใหญ่ร้องเพลงกันเสียงดัง ผมจึงเข้าไปแอบสูบบุหรี่ในห้องครัว แน่นอน คงไม่มีใครจับผมได้หรอก ในตอนนั้นผมก็ได้กลิ่นแปลกๆในอากาศ แต่ทว่าผมก็ไม่ค่อยสนใจมันสักเท่าไหร่ เฮ้ย รีบๆสูบ รีบๆกลับไปดีกว่า ผมแง้มหน้าต่างออก ยื่นหัวออกไปเล็กน้อย คาบบุหรี่เอาไว้ในปาก และก็จุดไฟ ทันใดนั้นเองก็มีเปลวเพลิงเกิดขึ้น เปลวไฟมันไหม้เร็วมาก มันลามไปยังถังแก๊สเก่าๆ ก่อนที่มันจะระเบิดออกมา เสียงดังตูมใหญ่ ในห้องครัวตอนนี้เต็มไปด้วยเปลวเพลิง ไม่นานนัก บ้านทั้งหลังก็เต็มไปด้วยไฟ ผมได้ยินเสียงกรีดร้อง เสียงร้องไห้ ผมได้กลิ่นเนื้อสดๆถูกเผา ผมรู้สึกถึงความร้อนระอุ อย่างกับว่าตกนรกโลกัน ก่อนที่ผมจะหลับตาลง และทุกๆอย่างก็เหลือเพียงความเงียบ และความว่างเปล่า จนกระทั่งปีต่อมา ปีที่ผมมีอายุครบ สิบหก ปีอีกครั้ง อีกครั้ง และก็อีกครั้ง อายุ สิบหก ปี ตลอดไป ก็จบไปแล้ว
よんばんめアリスは双子の子。好奇心から不思議の国。いろんな扉をくぐり抜けて、ついさっきやってきたばかり。気の強い姉と
賢い弟。
一番アリスに近かったけど。